บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทนขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงาน
สวัสดีครับวันนี้เรามีของเล่นใหม่กันอีกแล้วครับ โดยของเล่นใหม่ของผมก็คือไอ้ไฟวิ่งตัวนี้ไง นี่ เด็ดดวงอีกแล้วครับ ตอนนี้เราก็เลยจะมาทำการรีวิวกัน โดยผมได้มาประมาณ 200 บาทใน Shopee Lazada ครับ มันจะเป็นไฟวิ่งที่ วิ่งตามเสียงเพลง เห็นไหมพอผมพูดมันก็จะเด้งตึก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 น่ะ โดยตัวนี้ เดี๋ยวหากล่องให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งเพิ่งได้มาก็เลยเอามาลองเล่นก่อน ไหนว่าเอากล่องทิ้งไว้ไหนแล้ว ก็ของเพิ่งจะได้มาครับ น่าจะประมาณ200 100กว่าบาทเนี่ยแหละ ตัวนี้จะสามารถชาร์จไฟได้ครับ นี่กล่องมันได้มา มันก็จะเป็นกล่อง RGB New Upgrade มันมีหลายราคานะ ราคาถูกก็มีแต่ว่ามันจะไม่มีแบตในตัว ตัวนี้จะแพงหน่อยมันก็เลยมีแบตในตัว แล้วก็สามารถชาร์จได้ นี่ครับ ตรงข้างกล่องมันจะเขียนว่าแบตเตอรี่ แล้วก็มีคู่มือมาให้ ผมไม่ได้อ่านหรอกขี้เกียจอ่าน เฮ้ย มีอะไรด้วยวะเนี่ย อันนี้เอาไว้ทำอะไรวะ ไม่รู้ครับ มันให้ไอ้นี่มาด้วย เอาไว้แปะทำไมก็ไม่รู้ น่าจะเอาไว้แปะยึดแล้วมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ไว้ทำอะไร เราต้องอ่านคู่มือมัน ก็จะมีคู่มือมาให้1อัน ก็ตามสเปคของมันบอก มันก็บอกว่าจะมีไฟทั้งหมด 32 ดวง นี่ดูคู่มือก่อน มีไฟ 32 ดวง แล้วก็มี built-in microphone ที่เป็นแบบว่า sensitive microphone ด้วย high ด้วย built-in high sensitive microphone ก็คือไมโครโฟนที่ตอบสนองได้ไวมาก สามารถปรับแสงสว่างได้4เลเวลด้วยเหรอ ปรับไงวะ มันบอกว่าสามารถปรับ แสงสว่างได้4เลเวลครับ แล้วก็มีโหมด speed ด้านหลังด้วย speed มาไว้ทำอะไรวะ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันใช้งานยังไง <laughs> นี่ครับ มันบอกว่าให้ลองสวิตช์ อ๋อ มันมีการกดค้างกดอะไรด้วย ก็ยังใช้ไม่เป็นครับ แต่ว่าไปอ่านคู่มือกันเองแล้วกัน ถ้าเรากดค้าง มันก็จะดับ อ้าว กด power ค้างดับไปเลย ถ้าเรากด power ค้างอีก มันก็จะติด นี่ข้างหลังมันจะมี3ปุ่มครับ ข้างบนมีโหมด speed มองไม่เห็นแล้วดิ โหมด speed แล้วก็ color bright นี่ อันนี้น่าจะเป็นโหมดของไฟ อันนี้ก็น่าจะเป็น สีของไฟ แล้วก็ความสว่าง อันนี้ปิดปุ่มปิดเปิด และด้านล่างก็จะเป็น sensitive นี่ไง high sensitive microphone ของมันเนี่ยรูไมโครโฟน แล้วก็มีชาร์จแบตเป็นแบบว่า เป็นแบบ Type C แล้ว แล้วผมซื้อมามันก็จะแถมไอ้นี่ให้ สายชาร์จให้เส้นหนึ่ง แถมสายชาร์จให้เส้นหนึ่ง ก็ดีนะเอามาชาร์จโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวผมจะลองปรับแสงสว่างก่อนมันบอกให้กดปุ่มนี้ค้างมา เดี๋ยวลองดูไม่รู้มันมืดเปล่า มืดไหม อันนี้มันเป็นปุ่มนี้มันก็จะปรับเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ถ้าจะให้มันสว่าง ให้มันจางให้มันสว่างกดไงวะ อ๋อมันขึ้นอะไรวะนะ แบตหมดโอ้แบตหมดแน่เลย เมื่อกี้มันเตือนอะไรกระพริบเหมือนแบตจะหมดครับเพราะว่าผมได้มาก็ยังไม่ได้ชาร์จ เดี๋ยวลองเปิดใหม่ แบตหมดหรือเปล่าวะ หรือว่าอะไรของมันก็ไม่รู้ เนี่ยแบตหมดครับเดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง โอเคพอดีเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยก็เลยเดี๋ยวชาร์จกับโน้ตบุ๊กเลยแล้วกันง่ายดีแล้วที่จริงไม่ต้องชาร์จกับโน้ตบุ๊กก็ได้นี่หว่า ผมมี power box อยู่นี่หว่านี่ power box ลำโพงผม อยู่กวางใกล้ๆเดี๋ยวชาร์จกับไอ้ตัวนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนี่เดี๋ยว ชาร์จแบตมันก่อน ชาร์จแล้ว แล้วก็เปิดมันใหม่ สงสัยแบตมันจะหมดไวอยู่มั้ง โอเคเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะ อ๋อนี่ไงพอกดค้างไฟมันหรี่แล้วไฟมันเริ่มไม่ค่อยสว่างแล้วแล้วกดค้างอีก มันบอกว่ามี4ระดับ ไม่รู้ว่าระดับไหนมั่ง มันบอกให้กดค้างครับแล้วก็มันจะเป็นหรี่ส่วนอันบนก็จะเป็น speed ถ้ากดไปมันก็มีเปลี่ยนโหมดครับ อันนี้คือเปลี่ยนโหมดมัน นี่อันนี้คือเปลี่ยนโหมดนะครับ ปุ่มบนเปลี่ยนโหมดแต่ว่ามันบอกว่าเปลี่ยน speed ได้ด้วย น่าจะกดค้างแล้วเปลี่ยน speed อ๋อนี่มันช้าลง เดี๋ยวลองกดค้างอีกทีหนึ่ง โอเคนี่ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่เลยอ๋อ แต่ว่าผมว่าช้าๆกำลังดีนะโอเคเดี๋ยวเราทดลอง กับเพลงเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นประมาณไหน นี่ครับแล้วมันก็จะแถมขาตั้งให้ด้วยอันหนึ่ง ขาตั้งอันหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองเพลงกันเอาเพลงเสียงพิณนั่นแหละเนาะ นี่ครับ มันก็จะวิ่ง เป็นไงสวยไหมมันก็สวยดีนะถ้าอย่างเงี้ย นี่ เอาข้างหลังให้เป็นฉาก อย่างนี้ด้วยโอ้โหยิ่งเด็ดเข้าไปใหญ่ อุตส่าห์เอาโน้ตบุ๊กมาลองเสียงด้วยครับวันนี้ ลองเปลี่ยนโหมดมัน อันนี้เปลี่ยนแสงไฟ โหมดเป็นโหมด นี่อันนี้ก็มีโหมดอย่างนี้ด้วย มันสว่างไป นี่แบบนี้ก็มีครับ ก็สวยดี เอาไฟสีแดงดีกว่า ออกด้านข้างก็มีครับบางทีอยากจะเอาไปนอนอย่างเงี้ย โอเคอยู่นะ เราก็อยากจะเล่นสีสันแล้วก็ทำอย่างนี้ได้เนี่ย อันนี้เอา JBL มาเปิดด้วย อ๋อแต่ JBL ไม่มีเสียงอยู่ มันมีเป็นเสียงกับลำโพงตัวนี้ โอเคนะ เผื่อใครจะสนใจไปซื้อก็ไปหาซื้อกันเองใน Shopee Lazada ง่ายๆครับ อุปกรณ์คู่มือมันก็จะมีบอกวิธีการใช้งานอยู่ ปรับ speed ได้5 speed ปรับแสงได้4แล้วลองเพลงขวัญใจคนขายแรงดิ ว่ามันจะขึ้นประมาณไหน หาเพลงขวัญใจคนขายแรงฟังซะหน่อยดิ ว่าเสียงมันจะเป็นประมาณไหน เมื่อกี้ผมลองเปิดแล้วแหละ ก็โอเคอยู่ จริงๆเห็นหลายๆคนเขาก็เริ่มเอาไอ้ไฟตัวนี้ไป modify กันอยู่นะ ไปใส่ในตู้ลำโพงบลูทูธนะแล้วมันก็จะสวยงาม ดูดี นี่ครับ เอาขวัญใจคนขายแรงให้ฟังกันอีกสักหน่อย จริงๆมันกระพริบตามเสียงเพลงอะแต่พอดีมันอยู่ใกล้ลำโพงไปหน่อย มันก็เลยดู
กำแพงโรงงานทอดผ่านบางตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ
เดี๋ยวลองดูพอเงียบมันจะเงียบขนาดไหนอ่ะ
พี่ ยังยืนมองส่งน้องหลับตา
มันก็ตกลงไปสุดนั่นแหละ เนี่ยพอเงียบมันก็ตกลงไปสุด พอผมพูดมันก็จะขึ้นมาเด้งไวอย่างไวมาก เห็นนะ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ ไปลองดู
เข้าไป
ลองหาซื้อกันเองครับ Shopee Lazada เยอะแยะ
สองเราต่างเป็นแรงใจ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ความหวังแม้ไกลสู
ฟังเพลงไปให้จบแล้วนะครับ
้ทน
ให้ครบ 10 นาทีกันเฉยๆ
แรงงานจนของคนก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้าง
เดี๋ยวลองปิดไฟดูว่าถ้ามันมืดมันจะประมาณไหน
บนทางรักอันมื
มันจะบันเทิงไหม
ดมน น้อยวาสนาชินชารูปภาพของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน ขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงานเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อย รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจซึ่งกัน เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟัน เพื่อขวัญใจคนขายแรง
โอเคนะครับ แค่นี้กันแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ